กราบสบายดี
สบายด
ี
กราบทักทายสบายดี FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน แทนแทน <laughs> ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยาม
ค่อยค่ำลงแลง
ค่อยค่ำลงแลงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แดนแห่งอิสระภูผาประดงภูพนาเป็นอาออนซอน <laughs> ซึ่งวันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มาพบกันอีกแล้วกับสาวบุภาและ
และน้องเมฆ
สองนารานทีมงานสองสาวลาวเซโนดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ซึ่งมื้อนี้เนาะก็พวกเราก็จะมาเฮ็ดคลิป
reaction คือเก่า
จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่อง สาวลาวตื่นตาตื่นใจสะออนรถไฟฟ้า BTS ที่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของสาวลาวมะนาวสดเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายเด้อที่เพิ่นถ่ายทำเรื่องราวดีๆมาให้พวกเรา
แม่น
ได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs> บ่ไวเพิ่นเลยบ่จัก
อย่ามัน
น้องเมฆฟังทันอยู่บ่นี่
<laughs>
ซึ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นคลิปที่สาวลาวเนาะพี่น้องเนาะที่ทำงานอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนาะแล้วเพิ่นก็
แต่มีโอกาส
เนื่องใน แม่นเนื่องในวันเคาต์ดาวน์ที่ผ่านมานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มีโอกาสขออนุญาตเจ้หรือว่าเฮียที่เพิ่นทำงานอยู่หั้นเนาะขออนุญาตไปเที่ยววันเคาต์ดาวน์หั้นนะพี่น้องเนาะเพิ่นซึ่งเจ้อะไรก็เฮียเพิ่นก็ใจดีมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใจดีเรื่องนะเรื่องหยังเดี๋ยวเราจะไปฟังคลิปนำกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนจะไปรับฟังคลิปพี่น้องก็อย่าลืม
แม่น กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาฟ้าและน้องเมฆ
กดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุภาและก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวเด้อพี่น้องและสนับสนุนช่องสาวลาวเซโนด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้า
แม่น โดยบ่ข้ามโฆษณา
<laughs> พ่อน้องเมฆก็เก่งเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> ตบมือตบมือให้น้องเมฆ <laughs> เอาเป็นว่าเนาะพี่น้องเนาะเว้าหลายก็สิเป็นการใหญ่ห่างแล้วเนาะเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
แม่น
ไปกันเลย
หาเลย
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนหลายๆเด้อจ้า
สบายด
สวัสดี
มาพีบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวโสคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้คือไปบอกเจ้านายเนาะจ้าว่าสิไปหาญาติหาเพื่อนนั่นอยู่สยามนี่ล่ะจ้าเจ้านายก็เลยถามว่ามีเงินบ่ก็เลยบอกเพิ่นไปว่ามีอยู่จ้ามีเท่าใดเพิ่นว่า1,000 1,000พอบ่เพิ่นว่ามะนาวก็เลยบอกว่าพออยู่จ้าพอว่าเสียแต่ค่ารถค่ากินค่าอยู่บ่ได้เสียเสียแต่ค่ารถน่ะพออยู่จ้าเพิ่นก็เลยบอกว่าจักหน่อยไปเงินบ่พอจักหน่อยสิตกรถบ่มีเงินค่ารถกลับบ้านเดะเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มะนาวมา2,000จ้ะพี่น้องเอ้ยมะนาวน่ะดีใจเทิงเจ้านายให้เงินแล้วก็ดีใจเทิงมะนาวสิได้ไปเห็นสยามพารากอนครั้งแรกพี่น้องเอ้ยสิไปเบิ่งพลุเขาเจ้าจุดพลุงามๆไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นแนวใดเพราะว่าหมู่เพิ่นเว้าว่าสิมีเขาเจ้าจุดพลุใหญ่ๆงามๆอยู่นั่นน่ะพี่น้องเอ้ยมะนาวก็เลยว่าอยากไปแรงมะนาวก็สิได้ไปมะนาวต้องนั่งรถเมล์จากนครปฐมเนาะไปลงอนุสาวรีย์แล้วก็จั่ง
เจ้านายคือใจดีแท้พี่น้อง
ต่อรถจากอนุสาวรีย์ไปอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่า มะนาวสิไปได้อยู่บ่หรือมะนาวสิไปผิดไปถูกอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันว่า ด่านนี้มะนาวสิผ่านอยู่บ่สิเป็นแนวใดตอนจบนะฝากพี่น้องรับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มะนาวเป็นกำลังใจให้มะนาวแหน่เด้อจ้ะคลิปนี้แบบ โอ๊ยตื่นเต้นแรงเด้อจ้ะเด้อไปๆๆๆพี่น้องไปๆ
สวัสดีค่ะ FC
กำลังสิไปเนาะจ้าพี่น้อง
วันนี้เราจะไป
ไปเบิ่งพลุไปสยามพารากอนจ้าไปเบิ่งเขาเจ้าจุดพลุครั้งแรกของเฮาสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง
ที่ไหนนะ
ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า
ไปติดตามกันด้วยจ้า
ตอนนี้ก็ถ่ารถอยู่เนาะพี่น้องกำลังรอรถอยู่ถนนนี่แหละจ้า ตอนนี้ก็ถ่ารถอยู่เนาะจ้าพี่น้องสาวลินถ่ารถอยู่จ้ารถยังบ่มาอยู่จ้า
รอรถจะถึงชั่วโมงแล้ว
จ้า
ค่ะ
รอแล้วรออีกจ้า รอรถเมล์นั่งรถเมล์ไปลงอนุสาวรีย์ชัยนะคะ
ไปหาผู้ค่ะ
น้องตอนนี้เฮาก็นั่งรถเมล์เนาะจ้าได้ขึ้นรถเมล์แล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นรถแล้วพี่น้อง
แต่ว่าเฮาต้องได้ต่อรถเมล์อีกเนาะจ้ามาเบิ่งนำกันว่าตัวสิฮอดอันบ่อนจุดหมายปลายทางเฮาสิได้นั่งจักต่อเนาะพี่น้องเนาะ
รู้สึกว่าสาวบุภาจะตื่นเต้นกว่าเจ้าของคลิปเนาะพี่น้อง
มันลุ้นนำกันจ้ะ
ขออนุญาตที่เว้าแทรกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
อดใจบ่ไหวพี่น้อง
ตื่นเต้นแฮง
ค่ะ คนละ25 บาทพี่น้อง
โอ้
คนละ 25 บาทไปอนุสาวรีย์
ไปอนุสาวรีย์
นี่นะจ๊ะรถเมล์ ก็จะประมาณนี้บ่ฮู้ว่าสิฮอดอนุสาวรีย์จักโมงเนาะจ้ะพี่น้อง จอดเอาผู้โดยสารจ้า นี่ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะรถเมล์ของอัน ประเทศไทย นี่ก็สิจากนครปฐม ไปฮอดอัน อนุสาวรีย์ชัยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งนำกันว่าเราสิไปฮอดอนุ นั่งอยู่รถเมล์จ้ะพี่น้องกับสาวลินจ้า
อยู่ในรถจ้ะพี่น้อง
เราสิพากันไปไสบ่บอก
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
บ่บอก
บอกได้ว่าไปอนุสาวรีย์แต่ว่าเราสิไปหยังน่ะมาถามกันเนาะจ้ะพี่น้องว่าเราสิไปหยัง ถ้าพี่น้องเบิ่งจุดหมายปลายทางเด้อว่า
บ่บอก
เราสิไปฮอดไสเนาะพี่น้องเอ้ย
ตามมาตามมา
ตอนนี้เราสิพากันไป เบิ่งเขาเจ้าจุดพลุอยู่กลางกรุง ตามมา จะอยู่บ่อนมืดเด้
สว่างนะ
เอ้ย ไปพี่น้องไป พ่อแม่พี่น้องทุกคน
เนาะจนมืดเลยนะพี่น้องเนาะ เออ
ตอนนี้ก็ออกจากบ้านตั้งแต่4
บ่ไกล
โมงปลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแลงแล้ว เราก็ยังบ่ทันฮอดจุดหมายปลายทางอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่า เนื่องจากว่า เรารอรถเมล์ผิดป้ายแหน่เนาะพี่น้อง ก็เสียเวลาไปประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่แหละจ้ะ รอรถเมล์ผิดป้าย
บ่าย 5เนาะออกมาหานี่ก็โอ้
เพราะว่า ขึ้นรถเมล์
กะ
ขึ้นรถเมล์ครั้ง
สามีผัวมา
แบบ ขึ้นรถเมล์แบบบ่ได้ขึ้นรถเมล์เหิงแล้วเนาะพี่น้องก็เลยเป็นงงงแหน่ไปขึ้นรถเมล์ผิดป้ายเนาะพี่น้อง
นอนอยู่กรุงเทพ
ก็มาลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง
เฮายังสิผิดคักเลยเนาะ
แม่น
ว่าเราสิฮอดอนุสาวรีย์ชัยตอนจักโมงเนาะ
ผิดป้าย
ตอนนี้ก็6 โมงแลงทุก6 โมงแลงแล้วก็ยังบ่ฮอดอนุสาวรีย์ยังบ่ทันครึ่งทางอยู่เนาะพี่น้อง ก็ฮอดอนุสาวรีย์แล้วก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง นี่ก็อยู่ในรถเมล์อยู่เนาะจ้ากับสาวลินจ้า พี่น้องตอนนี้ฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง6 โมงกว่าๆก็ฮอดแล้วเด้อจ้า
เงียบเนาะพี่น้องเนาะ
ฮอดอนุสาวรีย์ชัยแล้วจ้าพี่น้องจ้า
โอ้
เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าสิเป็นบรรยากาศแนวใด สาวลินสาวลิน
ฮอดลงแล้ว
ฮะ
ฮอดหรือยัง
ถึงแล้วจ้าพี่น้องอนุสาวรีย์จ้า
ฮอดใจแล้ว ไปขึ้นไปบันไดเลย
คนเยอะมากเลยพี่น้อง
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นบันไดนะพี่น้อง
โอ
พี่น้องเนาะเที่ยวน่าจะเป็นมื้อเคาต์ดาวน์เด้อนี่พี่น้อง
้
เนาะ
สาวลินเดินนำหน้าไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> ตามสาวลินไปพร้อมๆกันเลยนะพี่น้องว้าว
น้องมาฮอดอนุสาวรีย์แล้วพี่น้องอู้ยสวยงามแฮงอีหลีเนาะจ้า
แม่น
อันนี้หั้นนะโซฟาบ่เคยเห็นพี่น้อง
พี่น้อง
แม่นเป็น
ซ้ำมางามกระดักกระโดดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เอิ้นว่าอนุสาวรีย์นั่นพี่น้อง
ตอนกลางคืนนี่ป๊าดโธ่งามแฮงอีหลีเด้อจ้ะ แบบไฟแสงสีแบบป๊าดโธ่มีปงมีป้าย ป้ายใหญ่ๆน่ะพี่น้อง ป้ายใหญ่ๆแล้วก็ไฟแสงสีแบบงามๆเลยจ้ะพี่น้อง้
โอ
ป๊าดคนก็หลายๆเลยจ้ะร้านขาย ของก็หลายเลยจ้ะรถนี่บ่พู้ สวยงามแฮงเลยจ้ะ ถนนแบบอยู่เทิงสูงๆก็ อิหยังเกาะถนนสะพาน
สะพาน
มีตึกนำนะจ้ะ
สะพานหยังเกาะ <laughs> พี่น้องสงขลาลืม
ตึกสูงๆอะพี่น้อง ป๊าดงามอีหลีเด้อจ้ะ สาวลินกำลังแอบอยู่เด้อจ้ะ สาวลินแอบถ่ายรูปอยู่เด้อจ้ะ
แชะ เซลฟีนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยบรรยากาศ
ขยับไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้ขยับไป โอ้ยวิวงามอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สวยงามจังเลยสาวลิน
<laughs>
สวยงามสวยงามแฮงอีหลีหลอพี่น้อง
เห็นแล้วเป็นตาออนซอนเนาะน้องเมฆเนาะ
ป๊าด
แม่ น งามแฮงเลย
มึงดูนี่
จะไปเที่ยวบ่
แบบวิวได้ดีแฮงเลยอะ
อยากไปเลยพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องป๊าดตื่นตาตื่นใจแฮงเนาะ ตื่นตาตื่นใจแฮงแบบโอ้ยอลังการงานสร้างแฮงเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามมาเลยอ่ะโอ้ย รถไฟ รถไฟรถไฟรถไฟ
สะพานรถไฟ
พี่น้องรถไฟ
รถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้อง
โอ้ยรถไฟ
แม่น
เจ้าฟ้าจำได้
สวยงามอีหลีพู้น ก็นึกว่าอันถนนรถอันใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องอยู่ข้างบนน่ะ อันที่ไหนได้บ่แม่นเนาะ ถนนรถไฟเด้อจ้ะอยู่เทิงน่ะป๊าดรถไฟแล่นอยู่เทิงพู้นจ้ะ คักแฮงเด้อจ้ะ คัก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 พี่น้องคักอีหลี สุดยอดสุดยอดเลยจ้ะไอซาลีนงามแฮงบ่อนุสาวรีย์
สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้อง
อนุสาวรีย์
เยอะมาก
อนุสาวรีย์ แม่นจ้ะพี่น้องสลีนงาม
คนเยอะมากเลย
พี่น้องคอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อจ้าว่าสลีนกับอนุสาวรีย์ได้งามกว่ากันนะจ๊ะ <laughs> โอ้สวยงามแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สวยสวยสวย
สาวลิน <laughs> สาวลินก็สวยนะสาวลินก็สวยนะพี่น้องเนาะ
สุดยอดเลยจ้า ตอนนี้เฮากะ มาฮอดอนุสาวรีย์เนาะจ้ะบัดที่นี่น่ะ สิพากันไปต่อ EP 2เนาะจ้ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปต่อ EP 2ก็คือ สิพากันไปเบิ่งอันสยามพารากอนแบบไปเบิ่งเขาเจ้าจุดพลุปีใหม่ ฝากพี่น้องอัน ติดตามตอนต่อไปด้วยพี่น้องว่า เฮาสิได้ไปเบิ่งอันเขาเจ้าจุดพลุอยู่บ่เนาะจ้ะพี่น้อง กะ
ไปเบิ่งนำกันว่าเราสิได้ไปไสแหน่เนาะพี่น้อง ต้องนั่งรถเข้าไปหาสาวแนนี่อยู่ในซอยอีกทีหนึ่งเนาะ เพิ่นอยู่ในซอยเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้า นั่งวินเข้าไปประมาณคนละ20 บาทเนาะ ก็ให้เพิ่นพาทัวร์พาเลาะพาชมเนาะพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาเนาะ สวยงามแฮงพี่น้องเอ้ย ถูกใจคัก ฝากพี่น้องติดตามรับชม EP 2แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ไปพ้อกัน EP 2เนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดม่วนบ่ม่วนบ่น้องเมฆ
แม่น ม่วนพี่น้อง
ก็เป็นทริปการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเดินทางไปอนุสาวรีย์เนาะซึ่งคลิปนี้ เพิ่นก็ยังบ่ได้พาไปเบิ่งตอนจุดพลุซ้ำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่
ตอนจุดพลุ แม่นต้องต่อ EP 2
แม่นต่อ EP 2สำหรับ PFC ท่านใดที่แบบว่าอยากให้เราเฮ็ด
คลิป
คลิป EP ต่อไปเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เด้อ
แม่น แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วสาวพาและน้องเมฆสิได้ขอตัวไปลาไปก่อนแล้วนะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามในคลิปหน้าว่าพวกเราจะนำคลิปหยังมานำเสนอต่อไปเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้
แม่น
<laughs> สาวพาและน้องเมฆสิได้ขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย